ขอสั่งสอนตะคีในปากนี้แล้วมึงเฮ้ย เฮ้ย
มึง
เฮ้ยอย่านะเฮ้ย
เป็นเวลากับแม่แหวน
แม่
ออกมาเห็นเหตุการณ์ครับพี่น้อง วันเวลาผ่านไปยายแหวนแก่ขึ้นทุกวันครับ
ไอ้หนู ไอ้หน้าเพื่อนวาด ไอ้ชาชั่วใหญ่มึงคิดทำตัวเงยชั่วแล้วซ้ำอะไรกันเนี่ยลูก
แม่
แกจัดการไอ้ข้านะเขาไม่ยอมนะ
เออเดี๋ยวแม่จัดการให้นะลูกนะ
นี่
ผมไม่ได้ผิดนะแม่
ไม่คิดเกรงใจเงยตัวของกูหรือมึงคิดยามลูกเงยผู้เป็นแม่
ตบเข้าที่ใบหน้าของเจ้าวงครับ
ไอ้หนู อันนิ่งเตะนิ่งเตะนะลูกนะ
ไม่เอานี่อย่างเดียวก็พอไม่ต้องเตะแม่
เฮ้ยหนูทำไมล่ะลูกไอ้อาโวยวายอะไรกันเหรอ
แกต้องจัดการนี่ข้านะข้าไม่ยอมเด็ดขาด นี่ ถ้าแกมาไม่ทัน แกเห็นไหม มันจะตบหน้าข้า มันจะตบหน้าข้าจนบวมเป่ง
ใจเย็นๆนะลูกนะ
แกจัดการนี่ข้าข้าไม่ยอมนะ
เออแม่จัดการให้แม่จัดการให้ใจแอแอลูกใจแอแอ
อะ
นะ
อะไรวะแม่ใจแอแอ
ใจเย็นๆอย่ามีหน้าโง่เลยบอกให้กินข้าวกินแต่เหล้านะมึง นี่ไอ้โบ
แม่
ต่อหน้าต่อตาแม่เชียวนะฮะ
แม่ตบผมเรื่องอะไรเนี่ย
มึงถามไม่ได้ปุกตบมึงทำไมนี่ถ้าเกิดกูมาไม่ทันเนี่ยมึงไม่คว้ามีดคว้าไม้ฆ่าน้องมาได้ยังไง
แม่ ผมไม่วงเป็นพี่ผมไม่ฆ่าน้องหรอกแต่สิ่งที่วงมันทำกับวิ แต่สิ่งที่เวียงมันทำกับวงมันไม่ถูกต้องหนังสือสวดมนต์ของวงมันโยนทิ้งได้ยังไงเหรอแม่
โธ่ ไก่แค่หนังสือสวดมนต์เล่มเดียวมันพังมันขาดมันหายมึงก็ไปขอหลวงพ่อท่านเอาใหม่
แต่หลวงพ่อให้วงมาแล้วแล้ววงจะไปขออีกได้ยังไงเหรอแม่
ไอ้วง กูพูดเนี่ย
แม่ แก แกเบื่อไหมฮะ
โถ่เอ้ยลูก
ข้าโคตรเบื่อเลย วันๆมันทำผิดแกก็เอาแต่ด่ามันแค่ด่ามัน เอางี้ วันนี้ข้าจะไม่ทนอีกต่อไป ข้าขอยื่นคำขาดเป็นครั้งสุดท้าย ข้าไม่ชอบขี้หน้ามัน ข้าไม่ต้องการอยู่ร่วมชายคากับมัน
เวียน
แกจำไว้นะ ถ้าบ้านหลังนี้ มีมัน ต้องไม่มีข้าไอเวียง แต่ถ้าแกรักข้าอยากเลี้ยงข้าไว้ ต้องไม่เอามันอยู่
เวียง
เวียนเวียนลูกตาหนู เป็นไง
ไม่นะแม่
สาแก่ใจมึงหรือยัง มึงเห็นไหมสิ่งที่มึงกระทำน่ะน้องมันน้อยเนื้อต่ำใจมันก็ต้องคิดว่ามึงน่ะไม่รักมัน ถ้ามันอยู่ร่วมชายคาเดียวกันแล้วมันจะฆ่ากันตาย เก็บข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นตามกูมา
แม่
กูนี่แหละจะเอามึงไปฝากไว้กับหลวงพ่อ
แม่ แล้ววงจะไปอยู่นั่นได้ยังไงล่ะแม่
เอาเจ้าวงนั้นไปฝากหลวงพ่อไว้ที่วัด อะไรจะเกิดขึ้นครับพี่น้อง
สุดอ่อนล้า น้ำตาไหล โดนขับไล่ สุดหลีกเลี่ยง โทในอกโลกลำเอียง ทำได้แค่เพียง ส่งเสียงรำพัน เป็นเพราะน้องของผมนี้ ไม่ปราณีพี่ เลยนั้น ดวงเราตกอกตื้นตันโดนไล่ประจานวงนั้น ต้องเจียม